วันนี้น้องปื้มมีอะไรวะ
รถสาวครับ
โอเค แกะยังไงเดี๋ยวดูก่อนแกะยังไง ดึงอันนี้อ่ะดึงอันนี้ ดึงอันนี้ฉีกออก ฉีกออกได้ไหม โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย ไดโนเสาร์ปื้มมีอะไรบ้างโอ้มีไข่
เลย
มีรถ มันเป็นยังไงเนี่ยโอ้มีต้นไม้ด้วยโอ้โหรู้ไหมว่าสีน้ำเงินมาผสมกับสีเหลืองก็จะได้สีเขียวนะ นี่ปื้มระบายสีแล้วนี่ ดูดิ ว้าวพี่ปื้มระบายสีแล้ว โอ้ ไดโนเสาร์ สีน้ำเงิน ว้าวข้างหน้าเป็นสีแดงทุกคน ดูดิ เอ้ามีสีเหลืองปนไปแล้วทุกคน น้องกำลังเรียนรู้การระบายสี ว้าว สีเยอะด้วยนะ เนี่ยไข่ ว้าวรถของปื้มแล้วเนี่ยโอ้โห นี่ครับ